นะคะ
เพราะหวานเป็นคนที่แบบอาภัพรักมานานมากแล้วค่ะอยากได้ตัวช่วยมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าคุณเจนพอจะเป็นตัวช่วยไหมคะเห็นช่วงนี้แบบรถไฟชนกันหลายรอบมากใช่ไหมคะ
อะไรคือไม่ดี มันก็มีค่ะ โอ้โห อย่าให้พูด
ไหนลองพูดมาสิ
จากคุณรองจากคุณจาขอบก็คือดิฉันนี่นะคะที่มันรถไฟชนกันบ่อยมาก
คุณมีตัวช่วยอะไรคะเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะเราก็มีแอปเนอร์อ่ะพูดเลย
ไม่เดี๋ยวกูว่า
ตอนนี้เราอยู่กับ channel
แอนโจ
ANJO CUPID ค่ะ
เออ
เย้
วันนี้อยู่กับเจนค่ะ
จาขอบครับ
เกรซค่ะ
น้ำหวานค่ะ
คริสนะครับ
ค่ะวันนี้เราจะไปไหนกันคะทุกคน
วันนี้เราจะไปคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ ร้านหนึ่ง
ที่ไหนคะ
อยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์นะครับ ได้ข่าวว่ากาแฟอร่อยมาก
โอ้แล้วเราจะไป
อร่อยยังไงคะเนี่ย คุณรู้ได้ไงคะว่าอร่อยกาแฟ
ผมว่ามันอร่อยเพราะรีวิวมันเยอะ
จากใครคะจากคนที่คุณแบบไปคุยมามั่วมือตัวชั่วสุราษฎร์
จากเขา
จากเขาดีกว่าจากเขาคน
เขาไหน
ใช่หรือเปล่า
นั้น
เขาไหน
คนไหนแล้วร้านอยู่ตรงไหนคะคุณจะขอบ
นั้นอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์ครับ
แล้วเรากินคาเฟ่เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ก็ไปทำงานไงครับ
ทำงานไหนอะแกวันนี้แบบ
ชิลใช่ไหมวันนี้อะ
ชิลเนาะ
ชิวเหรอ
ชิลที่นี่
นี่คืออะไรนะ Channel ANJO CUPID
คิวปิด
ใช่
episode 1ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็น EP แรกนะคะ ที่เราจะแบบมาแนะนำเพื่อนๆ แล้วก็ถามไถ่ความเป็นมาของเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะชีวิตในการทำงานเจอผู้คนเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืม
ความที่ไม่ได้เจอกันนานกับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็แบบ
หลังจากติดโควิด
นัดกันมาเจอกัน
หลังจากติดโควิดแล้วได้เงินประกันกันไปทำอะไรกันแล้วบ้าง
อ่า
ก็แบบทำมาเยอะเลยนะแบบตอนนี้ก็แบบเหลือหมดแล้วอ่ะ
ทำอะไรบ้าง
หมดแล้วเหรอ
ทำอะไรบ้างคะคุณทำ
ก็แบบไปเลสิ
ทำอะไร
อะไรบ้าง
ตาเนาะแล้วก็แบบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนิดนึงในชีวิต
ไอ้เจนพี่ถามจริงว่าเลสิตาได้แพงไหม
แพงนะพี่แต่แบบมันก็คุ้มอ่ะ
ทำไมมันถึงอย่างนั้น ทำไมมึงไม่ทำเสียงปกติ
ปกติแล้วเนี่ย
มึงไอ้ว่างเลยว่ะเฮ้ยเอามันมาญาตินี่วันนี้พายุเข้ากูว่าวันนี้
พายุอะไรงวงช้าง
เมื่อกี้แดดยังออก
ฮะ
งงช้าง
พายุงวงช้าง
ไม่ใช่นะ
ไปงวงช้างวะ ไปงวงช้างมาจากไหน
คงใหญ่
อะไร กูว่าไม่ใช่ไม่ นี่ต้องเป็น 18 บวกไอ้นี่อะไรกัน
ไม่ใช่พายุแล้ว
18 บวกไม่18แค่แบบมันลูกใหญ่ดีอะไรเงี้ย
มึงจะไม่ยอมใจกันเลย ไม่คือจำได้นะว่าสุราษฎร์เนี่ยเคยมีพายุงวงช้างพัดเข้าตาปีด้วย ยังทันไหมวะ
เกิดน่าจะเกิดไม่ทัน
ไม่น่าทันนะพี่สีไหนอะ
อะไรนะ
สีไหนอะ
ปีไหน
ปีไหนอะ40หรือว่า
ไม่ที่ 40 น่าจะประมาณ57
ปีพายุ
58มั้ง
หมายถึงปีเกิดพี่อะ40
ขัดเลยครับ
ยังวะ
อยู่
ไอ้หวานกำบัดตัวนี้ไอ้หวานกูคัดไง
เอาค่ะเหรอ ทีนี้ชีวิตเล่าเป็นยังไงแต่ละคนแบบไหนลองเล่ามาสิว่าแต่ละคนไปเจออะไร
คุณเล่าก่อนเมื่อกี้คุณไปทำเลสิกเนี่ย
เออคุณเล่าก่อนเออยังไม่จบ
ไปทำเลสิกมา
มันดียังไงแล้วเจ็บไหมรีวิวนี้
อ่า
มันไม่เจ็บ
สิ
เจ็บไหมเจ็บไหม
มันไม่เจ็บมันนิดเดียวใช่
ไม่เจ็บเลยเหรอนิดเดียวเข้าเลย
เขาวางยาสลบไหมคะเนี่ย
เข้าเลยแบบยิงปุ้งไม่วางแล้วแต่ว่าแบบ ยาชามาแบบ เต็มสองตาเลย
ก็ใส่ในตาเลยเหรอ
ใส่ในตาเลยไม่
ฉีดในตาเลยเหรอ
หยอดเปล่า
ใส่ใน
หยอดเหรอหยอด
ไม่ใส่ในปากแน่นอนอันเนี้ย
ฮะ
แล้วคุณก็ได้โลกใบใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะแล้วก็แบบมองเห็นผู้ชายได้แบบ
จากเท่าไหร่จากสั้นเท่าไหร่
ก็เกือบพันเนาะ
เกือบพัน
ตอนนี้เหลือ
1,500 เป็น1,500
ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างอ่ะคุณจะขอบ
ก็ดีนะ
ก็ดีนะมันยังไงดียังไงไหนเล่าสิ
ก็ดี
เงินดีงานดีชีวิตดีสุขภาพไม่เป็นไร
เงินดี
ก็คือไม่ดี
สุขภาพ
ดีดีหมดทุกอย่าง
ยกเว้น
ไม่มี
ยกเว้นนิสัยโอเคอันนี้เป็นอาว่ารู้กัน
ดีหมดทุกอย่างยกเว้นนิสัยไม่โดยเฉพาะปาก
ปากดี
ปากดีปากที่ดีที่สุดอ่ะคุณ
เลิศ
คุณเกรซ
เกรซ ดีอะไรดียังไงไหนเล่าสิ
<laughs>
ทุกอย่างดีชีวิตดี
อ่ะคุณน้ำหวาน
แอบไปก่อนของดิฉันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า
คุณอาภัพมากเลยนะ
หวานเนี่ย
ทำไมคุณดูไม่ดีเลยเหรออะไรคะ
เพราะว่าหวานเป็นคนที่แบบอาภัพรักมานานมากแล้วค่ะอยากได้ตัวช่วยมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าคุณเจนพอจะเป็นตัวช่วยไหมคะเห็นช่วงนี้แบบรถไฟชนกันหลายรอบมากใช่ไหมคะ
อะไรคือไม่ดี มันก็มีค่ะ โอ้โห อย่าให้พูด
ไหนเราพูดไปสิ
อาจากคุณนอกจากคุณจาขอบก็คือดิฉันนี่แหละค่ะที่มันรถไฟชนกันบ่อยมาก
คุณมีตัวช่วยอะไรคะเนี่ย
อ่ะเราก็มีแอปเนอร์อ่ะพูดเลย
ไม่เดี๋ยวกูว่านายขอบอยากจะพูดอะไรสักคำหนึ่ง
คุณอยากพูดอะไรคุณอยากพูดอะไร
กูเห็นหน้าจะขอบไปอยากให้จะขอบพูดอะไร
คุณอยากพูดอะไรคุณอยากพูดอะไร
อะไรรถไฟชนกันคืออะไรคุณ
อ๋อ
ฉันรถไฟชนกันคืออะไร
ไม่ก็เห็นชีวิตคุณชีวิตรักคุณด
ฮะ
ไม่พวกคนอย่าลืมนะว่าคลิปวิดีโอเนี่ย
ี
นี่ออกไปนะ
ต้องออกไปสู่
ออกสุดท้ายนะ
อ่า
บ้านแตกตอนนี้คือบ้านแตก
ยังไง
รักฉันมันดี
อืม
หวานทุกอาทิตย์
อืม
เพราะว่าคุณจาขอมีตัวช่วยไงเขาก็เลยแบบ
อ่าใช่
ฉันมีตัวช่วยอยู่แล้วของฉัน
โอเคลงตัวใช่ไหมคะกับแฟนของคุณ
อืม
แต่ว่าดิฉันอยากเลิกไปชนกันแบบคุณเจค่ะแนะนำตัวช่วยหน่อยได้ไหม
อืม ใช่แล้วนะก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะขายของแต่ว่าคือฉันเนี่ย
แต่อยากให้พูดแล้ว
คือเมื่อปีที่แล้วอ่ะดิฉันไปรู้จักแอปแอปหนึ่งมาเว้ยทุกคน
อืม
คือแบบว่าคือนี้ไม่ได้ขายนะไม่ได้ขายนะแค่แบบมารีวิวให้แบบเพื่อนฟัง
อ่า
อืม
คือแอปเนี้ยคือแอปว่า ANJO
อืม
CUPID
อืม
โอเคอันนี้สัญญาอาจจะถูกต้อง
เอา อีกทีนี้อีกทีนี้
ANJO CUPID เนาะ
อ๋อ
สะกดยังไงคะสะกด
คุณพูดได้เหรอคุณรู้จัก
ผมเล่นอยู่ไง
ว่าทำไมแล้วจะรถไฟชน
เพราะว่า เลยนี่ไงกับแฟนโอเคกันใช่ไหม
ผมก็เลยไม่รถไฟชนกันใช่ปะต้องการจะสื่อแบบนั้นใช่ไหม
อ่ะ ใช่
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ป่ะ
ไหนสีส้มๆอ่ะถูกต้องโหลดเลย
เดี๋ยวลองดูซิ
โหลดซิ
คุณหวานโหลดเลยนะ แล้วคุณจะได้พบกับโลกความรักที่สดใส
ใช่เหรอ
เอาจริงเราเป็นคนรักเดียวแต่ว่ารักเดียวในแบบ หลายๆหลากหลากหลาย
มีโลกหลายใบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณ
อ้าวโลกไม่ได้หลายใบค่ะแต่ว่าโลกใบเดียว
นี่ไงคุณฉันเข้ามาเนี่ยฉันเจอคุณเต็มเลยเนี่ยคุณจาขอบ
นี่คุณสมัครแล้วเร็วมาก
ใช่ค่ะพวกแอปดอมเนี่ยคือแบบ
ใครดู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 ด้วยว่าใครดูดู
ลื่นปื้ดลื่นปื้ดคุณปิดเครื่องทำไม
นี่มัน search ID เจอคุณจาขอบแล้วโอ้โห
ไม่เนี่ยหน้าบัตรแม
ก็ผู้ใช้งาน
อ๋อ
ทไง
ใกล้เคียงไง
นี่ไม่ต้อง search ID
เพราะว่าคุณจาขอบเขาเล่นอยู่แล้วไงแอปนี้ใช่ไหม
ไหนขอให้คุณผู้ชมดู
ดูดิ
นี่
เห็นปะ
ตรงปกเป้าตรงปกเป้า
ตรงปกเปล่าอะตรงปกใครบอกว่าตรงปกก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะใครไม่ตรงปกก็
ก็กด
กด
report เลยกดไลค์เลย
report ไปเลยค่ะคนนี้ ได้เลยโอเค
ไหนไหนลองดูซิ
เดี๋ยวเราไปเมาส์กันต่อที่คาเฟ่ดีกว่าทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วประมาณ3 วิถึงเลย
ไก่ย่างไก่ย่าง
อ่ะหนึ่ง
อยากกินไก่ย่างอ่ะ
สอง
ไก่ย่างแล้วหนึ่งหิวแน่
สามสามวิแล้ว
มันมีนี่ด้วยนี่มาอินโฟเนี่ยคุณใช้อยู่ปะเพราะว่าคุณบอกว่าคุณแบบ
มา info ใช่คือแอปเนี้ยคือมันมีหลายฟังก์ชันมากเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันที่คาเฟ่ดีกว่าเพราะมันจะยาวแล้วมันจะเยอะมากแต่ว่าเราจะแบบกระชับให้ทุกคน ได้ใช้ตาม
อืม เออเออ
กันแบบ
ไม่ EP 1มันได้หรอวะ เจ็ดมันได้วะ
เอาครับครับ
ไม่
ครับ ดิฉันนะคะ
ไม่ได้ผมตัวเลยนะตลอดเลย
ไม่ฉันลืม เกี่ยวเนาะ
โอเคตอนนี้เราถึงคาเฟ่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเมาท์มอยกันต่อที่คาเฟ่กันนะไปแล้ว
เราก็จะเอากล้องไปตั้งกันด้วยนะฮะ อยู่ตรงไหนเนาะ
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วค่ะร้านอะไรคะเนี่ย
อัพมีครับ
โอเคนี้เราก็สั่งน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ละคน นี่คือน้ำโกโก้เย็นค่ะอ่ะทุกคนกินน้ำอะไรกันบ้างไหนไหนโชว์หน่อย คุณคิดกินน้ำอะไรคะ
นี่ยูสุค่ะ
ยูสุอะไรคะเอ้ย
ยูสุโซดา
มีของดีแบบนี้ติดตัวปะคุณโหลดเดี๋ยวนี้เลยอ่ะคุณลองโหลดสิคุณคริสคุณมีหรือยังคะ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
อ่ะมีแล้วอ่ะแต่ละคนมีแล้วอ่ะทีนี้คือแอปเนี้ยคือมันเด่นมากๆในเรื่องของดูดวงอ่ะ เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมแอปที่สามารถดูดวงได้ แอปหาคู่ที่ดูดวงได้
ก็แค่ดูดวงอย่างเดียวถ้าแอปดูดวงก็คือดูดวงอย่างเดียว
แต่มันดูเรื่องแบบชีวิตการใช้ชีวิตให้คุณได้ด้วยนะมันจัดการเวลาให้คุณ แบบ ไปไหนไปนั่นไปนี่ได้ด้วยนะ
อืม
คุณ
ไหนลองดูฉันอยากรู้ว่าเออฉันกับแบบ คุณเออะไรเงี้ยเข้ากันได้ปะ
คืออ่ะ
ใครนะ
แบบหนึ่งนะ
คุณเอ
คุณน้ำหวาน
คะ
คือแอปเนี้ยคือมันจะเด่นเรื่องที่แบบ
เดี๋ยวเอไหนครับ
เอแบบ
ว่า เอไหนเอ่
เอนามสมมุติใช่ไหม
ย
ใช่ค่ะเป็นนามสมมุติของคุณเอนะคะ
นามสมมุติ
อ่าโอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวฉันขอพูดนิดนึงนะว่าแอปเนี้ยคือมันเด่นเรื่องดูดวงอย่างที่บอกไปเมื่อกี้
นะ นิดเดียวนิดเดียวนะนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนะ
โอเคนิดเดียวได้เลยจัดไปค่ะคุณคริสก็คือแอปเนี้ยมันดูดวงได้อ่ะแต่ที่
โอเค
อ่า
เด่นนะคือมันสามารถดูว่าแบบ
เห็นคุณด้วยเลย
อ่ะเห็นฉันด้วยอ่ะ <laughs> อ่ะมันดูดวงได้แล้วคือว่าแบบ
พูดเต็มเลยนะ
อะไรนะคะคุณเอก ฉันต้องพักเรื่องนี้ไว้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนฉันไม่รู้จะเอาเรื่องไหนก่อนดี
อ๋อ
นี่ก็คือที่ฉันจะบอกนะคะ
ไม่เดี๋ยวมันคือแอปอะไรเนี่ย
ก็คือไม่ได้เล่าสักทีโอเคค่ะคุณคิดมีอะไรคะคุณคิดพูดมาเลยค่ะ
มัน มัน นี่คือแอปอะไรแอป
มันเป็นแอปหาคู่
หาคู่เหรอ
ใช่ ที่เราอ่ะแบบไปเจอเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อแต่มีดูดวงด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่ามันเด่นเรื่องดูดวงด้วย
ทำไมเด่นต้องดูดวงเพราะอะไรอ่ะ
อ่ะนี่ไงกำลังจะเข้าเรื่องแต่ว่าคุณคิดก็แบบถามอยู่นั่นแหละก็คือแบบว่าไม่ได้เล่าสักที
เอาจริงเหรอ โอเคโอเค
ให้ดูว่าแบบฉันมีจริงๆไม่ได้โกหกหรือตอแหลใดๆทั้งสิ้นอ่ะ
อืม
นี่คือแอปของเขาอ่ะฉันให้ดูเลยอ่ะแล้วที่ฉันใช้เนี่ยตอนนี้คือแบบ
อืม
matching test เนาะทุกคน คือ matching test เนี่ยคือมันจะแบบว่าดูได้ว่าแบบเราเหมาะกับผู้ชายคนนี้มากแค่ไหน
คือ ยังไงวะยังไงวะ
ก็คือแบบเราก็แค่ใส่วันเดือนปีเกิดของผู้ชายคนที่เราชอบ
แล้ว อืม
แล้วก็เวลาเกิดของเขานะ
คือ คือก่อนจีบกันต้องไปถามวันเดือนปีเกิดกันก่อนใช่ไหม
อ่ะเอาแบบว่าเราแอบชอบผู้ชายคนนี้อ่ะเราอาจจะแบบคุยกันสักเล็กน้อยอ่ะ
อืม อ่า
แล้วก็แบบแอบขอวันเดือนปีเกิดเข้ามา
อืมแอบขอ
แล้วก็มาแบบ แอบขอก็แบบทำเนียนขอไปแบบว่าถ้าเกิดวันไหน
อืม
อ่ะลองคุณลองดูสมมติว่าคุณใส่วันเดือนปีเกิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าดิฉันใส่ตรงไหนคะเนี่ย
อ่ะคุณเข้าไปเนาะคุณน้ำหวานคุณเข้าไปที่
อ่า
My Angel นะคะอ่ะเป็นรูปอันนี้
ค่ะ
อ่าได้ได้ my
อ่ะ My Angel เสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณก็กดที่
angel
My Relationship เลย
relationship ค่ะ
Yes sir ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไป
แล้วคุณไปที่ Matching Test นะคะคุณน้ำหวาน
matching test
อ่ะคุณใส่ไปด้วยเลยค่ะ
อ่าไปพร้อมกันครับไปพร้อมกัน
ทำพร้อมกันไปพร้อมกันเนาะเรามีของดีเราต้องโชว์ให้เพื่อนอ่ะโทรศัพท์เพื่อนอยู่นี่
ค่ะ
<laughs> ก็ว่าทำไมเพื่อนเงียบอ่ะ
<laughs>
โอเค อ่ะ
ต่อค่ะต่อค่ะคุณต่อค่ะคุณอย่าหยุดด้วย
ต่อนะคะอ่ะคุณใส่วันเกิดค่ะ อ่ะคุณใส่ชื่อคุณเอไปได้เลย เป็นเพศไหน
คุณเอฟังอยู่นะครับ
คุณเอฟังอยู่นะคะ
ตอนนี้
คุณน้ำหวานอยู่ตรงนี้นะคะ
นามสมมติค่ะ
นามสมมุติ <laughs> โอเคคุณหลังจากนั้นนะคะคุณใส่เพศนะคะมันจะให้ใส่เพศแล้วก็เวลาเกิดวันเกิด
อ่าโอเค แล้วก็กดทดสอบแมทใช่ปะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นคุณกดทดสอบเม็ดนะคะมันก็จะขึ้นระดับความสัมพันธ์แบบนี้มาให้นะคะอ่ะ อันนี้ใครเอ่ยอุ้ยเต็ม
กับแฟนครับผมกับแฟน
โอ้โหว่าแล้วทำไมรักกันดีอย่างนี้ค่ะทุกคนคือแบบว่าถ้าเกิดว่ารักกันดีกับแฟนนะคะมันจะขึ้นเต็มหลอดแบบนี้ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะเยี่ยมมากคือแบบว่ามันช่วยในเรื่องของความเข้าใจกันเหมือนแบบว่า
ไม่ของกูไม่มีแล้ววะ
ถ้าความสัมพันธ์ยิ่งดีหลอดมันก็จะยิ่ง
100%
เออไม่มี100% เลยหายาก
เต็มอะค่ะทุกคนคือแบบมันจะบอกว่าโอกาส ในความสัมพันธ์นี้ของทุกคนนะคะคือมันดีมาก
5%
อ่ะของคุณคิดเป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวกำลังเข้าอยู่
คุณคิดมีแฟนหรือยังคะเนี่ย อ๋อเพื่อนคนนี้ก็คือแบบว่ามุกมิบไม่ไหวเวอร์
กรุบกริบ
กุบกิบกุบกิบกุบกิบ อ่ะคุณน้ำหวานเป็นไงบ้างคะของคุณ
ก็กับคุณเอ
กับคนที่คุณแอบชอบ
เป็น60%ค่ะก็พอมีหวังอยู่เนาะ
60% ใช่มันบอกว่ายังไงคุณลองอ่านซิข้างล่างมันจะมีคำอธิบายอยู่ค่ะ
มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อการช่วยเหลือกันได้ค่ะ
แสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะคือมันสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้
อืมดี
อืม
นี่ค่ะนี่คือข้อดีของมันคือมันจะช่วยแบบ
ถ้าแบบนี้คือแบบว่า คือแต่งงานเลยอย่างนี้60%แต่งงานเลยไหม
อืม
อาจจะ มันก็ต้องแบบทำความเข้าใจกันก่อนเนาะทุกคนแต่ว่ามันมีโอกาสแน่นอนที่จะได้แต่งงานกันคือแบบไม่พ้นจากนี้แล้วคนนี้แน่นอน
อ๋อ แน่นอนเลยนะ
แน่นอนแล้วค่ะแต่ว่าคุณอาจจะต้องแบบว่า มีความพัฒนาความสัมพันธ์อีก
อ๋อ
แต่งครับแต่ง
แต่ง
แต่งแต่งแต่งแน่นอน
คนที่แต่งแน่นอนเดี๋ยวถ้าเธอแต่งเธอต้องแบบเชิญพวกเราด้วยนะขอบโอเค
อ่ะไมโฟไมโฟ
ไมโฟคุณรู้นิสัยตัวคุณดีหรือยัง
ค่ะ
รู้แล้วค่ะ
ที่คุณบอกว่าคุณว่าเป็นคนจิตใจดี
เดี๋ยว อะไรนะอะไรนะอะไร
คุณรู้นิสัยตัวคุณดีหรือยัง
อ่า
ที่คุณบอกว่าคุณเป็นคนใจดีใจดีใจเด็ดอะไร
ฉันบอกตอนไหน
อ่านที่เราคุยนะ
ตอนแรกฉันไม่รู้หรอกว่าตัวฉันเป็นยังไงแต่เมื่อฉันเจอแอปนี้นะ
นี่รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม
อันนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวก็เปิดด้วย
แม่โฟของผมนะครับจะมีทั้งหมด แปดแปดตัวด้วยกัน
แต่ตัว
อ่ะฉันอยากรู้ว่าเธอเป็นคนนิสัยยังไงอ่ะไหนเธอลองบอกอ่ะเดี๋ยวแบบเธอคิดว่าเธอเป็นคนยังไงก่อนอ่ะ
แปดตัว อ่ะข้อดีของผมเอาข้อ เป็นคนใจบุญ
อ่ะ
เป็นคนใจเย็นแล้วก็ เป็นคน ซื่อสัตย์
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 จริงหรือเปล่า
อ่ะเราดูกันดีกว่าอ่ะเรามาดูกัน
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าที่เขาพูดว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณอ่านนะคะคุณอ่าน
อ่ะฉันอ่านดีกว่า
เออ
เป็นคนสติปัญญาดี
น่ะ
คิดไว
ไวหมดเลยไหม
มีความเฉลียวฉลาด
อืม
เป็นที่ปรึกษาและครูที่ดี
อืม
ขึ้นครู
เฮ้ยคืนครู
อยากขึ้นครู
ฮะ
อ่ะ
ฮะอะไรนะคะอะไรนะคะ
ฉลาดมีไหวพริบนะสามารถแก้ปัญหาจากอุปสรรคที่เจอได้ทุกครั้งอันนี้เรื่อง
แต่
อืม
จริง
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะนิสัยดีไปหมดทุกอย่างอะเธอดูข้อเสีย
อ่ะเรามาดูข้อเสีย
ข้อเสียที่นี่คือแอปเนี้ยมันจะบอกด้วยนะคะว่าข้อเสียของคุณคืออะไรอะ
อืม
อ่ะเรามาดูซิ
ไหนดูข้อเสียของคุณสิ
โลเลง่าย
อ่ะนี่ไงโอ้ยโลก10 ใบของคุณไง
ไม่สม่ำเสมอ
โลก10ใบเลยเหรอ
10ใบน้อยไป
แค่แปดเนาะ
ยังไม่ถึงหรอ
ชอบหวาดระแวง
อ่ะนี่ไง
อันนี้ของจริง
ของจริงเลยค่ะ
เปลี่ยนแปลงบ่อย
เปลี่ยนแปลงบ่อยนี่ก็ของจริงค่ะเปลี่ยนได้ทุกเวลาทุกคนทุกวัน
ใช่เหรอ ก็อย่างนั้นแหละก็โอเค
แล้วยังไงอีกเธอมีแค่นี้หรอแล้วยังไงแล้วมันควรปรับปรุงไหมมันมีข้อปรับปรุงไหม
มีไงมีนะ
อ่ามันมีฟังก์ชันอะไรเธอพูดสิอ่านอันนี้งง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 ไม่มีแอปดีๆแบบนี้ตัวช่วยดีๆแบบนี้ในชีวิตเราสินี่เราสองคนมีนะคะที่เราถึงกล้าพูดได้
จริงๆจริง
เราเลยมีชีวิตที่ดีแบบนี้อ่ะ
อ่ะให้
อยากให้ทุกคนนะครับมาลองใช้แอปนี้ดูนะครับ
อืม
ชีวิตของคุณชีวิตทั่วไปที่คุณ กำลังดำเนินอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะง่ายขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะปรับปรุงข้อเสียของตัวเองหรือว่านำข้อดีของตัวเองมาใช้ เพื่อให้เกิด ความเสถียรภาพของตัวเอง อยากให้ทุกคนมาลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองการนำจุดเด่นจุดดีของตัวเองมาใช้แล้วก็การ วิเคราะห์เพื่อนร่วมงาน หรือว่าการหาคู่รัก ถ้ามันดีก็เดินทางเดินต่อไปได้เลยแต่ถ้ามันไม่ดีก็ หาข้อปรับปรุงเพื่อที่เราจะได้แบบอยู่ด้วยกันได้นะครับ
โอ้โห คือแบบข้อดีของแอปนี้มันเลิศจริงๆนะคะ ทุกคนว่าไหมคะคุณคริส
ยอดเลยเนาะ
ต้องโหลดตามแล้วปะ
โหลดแล้ว
ต้องให้คนรู้จักโหลดตามแล้วนะทุกคนอ่ะวันนี้ก็พอหนึ่งกลุ่มเนาะวันนี้ที่เรามาเดทกันกับเพื่อนๆเมาส์มอยกับ เพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้ก็แบบหายคิดถึงเลยเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็แบบจากกันเท่านี้เนาะทุกคนแล้วอย่าลืมไปโหลดแอปที่เราบอกชื่อแอปอะไรนะทุกคน
ANJO CUPID
โอเค ANJO CUPID ทุกความสัมพันธ์สำคัญเสมอ